ชอบใจเลย แม่ซื้อที่ลับเล็บมาให้ รับกันใหญ่เลย ซื้อที่ลับเล็บมาให้นะคะ ห้องละอันพอนะลูก หลายห้องห้องละอันพอนะ สั่งซื้อมานะคะ ของเพิ่งมาส่งตอนเมื่อตอนเย็นๆวันนี้แหละ ห้องละอันนะลูกแบ่งกันนะ แบ่งกันนะลูก อ่ะ ไม่ต้องแย่งกัน <laughs> เดี๋ยวแบ่งไปทางอื่นลูกเดี๋ยวแบ่งไปทางอื่นอันเนี้ยแบ่งไปทางอื่นนะ อ่ารับไปก่อนรับไปก่อน แบ่งเดี๋ยวเข้าห้องโน้นด้วยนะคะ ห้องโน้นก็ไม่มี ในห้องก็ไม่มีเดี๋ยวแบ่งไปในห้อง เอ้ยอย่าแย่งกันลูกโอ้โห คนที่เก่งสุดคือแม่ส้มโอ เก่งสุดเลย ได้เลยได้คนเดียวเลยแม่ส้มโอ เก่งมากๆได้ที่ลับเล็บกันใหม่ ดีใจลงลูกไม่จะไปให้ห้องโน้นเอาไปให้ห้องโน้นก่อน ไปลงแล้ว ลงลง ลงก่อนโอ้โหส้มโอเก่งมาก มาที่หลังเขาแต่ เนี่ย มาอยู่ที่หลังเขาแต่กลายเป็นเจ้าแม่นะคะนี่นี่นี่ เจ้าแม่ส้มโอ เนี่ย มาอยู่ที่หลังเขานะคะแต่เก่งมากเลยอ่ะ เก่งจริงๆเป็นเจ้าแม่ส้มโอไปแล้วไง นั่น โอ้สุดยอดเลยส้มโอเอ้ย เอ้ยเอ้ยมีความสุขมากเลยเหรอลูก โอ้ยดูดูดูเขามีความสุขนะคะดูแม่ส้มโอเขามีความสุขมากเลย ทุกคนยังไม่เคยเห็นแม่ส้มโอมีความสุขนะคะเห็นไหม เขาแสดงมีความสุขมากเลยอ่ะเนี่ย โอ้ยลูกเอ้ย ถ้าวันนั้นเนนไม่ไปเจอนี่แม่ส้มโอจะเป็นยังไงเนาะลูกถ้าเนนไม่ไปเจอลูก ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นแมวเร่ร่อนในป่าหรือเปล่าหรือโดนหมากัดแล้วก็ไม่รู้ ใช่ไหม อ๋อ ส้มโอเก่งจังเลยลูกและใครมาแถวนี้ก็ไม่ค่อยได้ด้วยนะเขาโวยวาย อ๋อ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  อ๋อ โอ้ยมีความสุขมีความสุข กีวีเดี๋ยวแม่เอาไปให้ลูกเดี๋ยวแม่เอาไปให้หนูนะครับกีวีครับ อืม เอาเอาเอาทางนั้นก็แย่งกันเอา ดีใจได้ที่ลับเล็บใหม่ ไปแบ่งเข้าในห้องก่อนลูกแบ่งเข้าในห้องอันหนึ่งให้น้ำตาลด้วยอันหนึ่งน้ำตาลชอบ อ่ะน้ำตาลกับสแตมอย่าแย่งกันนะลูกแบ่งกันเล่นนะดูของเก่า ของเก่าพังเอาไปทิ้งลูกอันนี้เอาไปทิ้ง พังจนไม่รู้จะพังยังไงแล้วลูก มาเออแบ่งกันเล่นนะลูกนะอย่าแย่งกันนะครับ จ้าส้มๆแบ่งกันเล่นนะคะ ส้มๆเทาๆน้ำตาลสตรองแบ่งกันเล่นนะลูก แบ่งกันเล่นนะลูกนะเดี๋ยวแม่มานอนด้วย ในห้องนะคะจ้า ครับลูก ครับมันแก้วแม่ขอหน่อยลูก ดูส้มโอไม่ให้ใครเลยส้มโออ่ะ มาแม่ขอหน่อยแม่ขออันนึงลูกแม่ขออันนึงนะครับลูก ขอไปให้ให้กีวีนะให้กีวีอันนึงครับลูกมา มันแก้วครับหนึ่งสองช้ำหนึ่งสองช้ำเอาอันล่างลูกเอาอันล่างเอาอันล่างเออ อ้าว เอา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 ขวัญข้าวลูกให้กีวีเล่นด้วยโอ้ยกีวีไปโน่นละ โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเราค่อยมาเล่นนะลูกนะให้ขวัญข้าวเล่นก่อนนะลูก โอ้ยลูกเอ้ย ดู พี่ต้มก็คลองหมดแล้ว เอาไปห้องโน้นหน่อยลูกไปอีกห้องนึงทางโน้นไปให้ทางโน้นเขาได้รับมั่งหลังข้างหลังข้างหลังอะลูกไป ไป แบ่งจุดละอันนะลูกนะ ไป โอ้ยขวัญข้าวคลองเลยกีวีเลยอดเลยลูก กีวีมามาเดี๋ยวมานะลูกนะเดี๋ยวไปห้องโน้นอ่ะอ่ะงั้นอันนี้ให้กีวีก่อนอันนี้ให้กีวีก่อน นี่ไงรับใหญ่เลยกีวี อ่ะหมดแล้วห้องข้างนอกยังไม่ต้องเอาก็ได้ ไม่เอามารับ มารับกันในนี้เอา เอ้ย แย่งกัน กีวีคลองละ <laughs> ขวัญข้าวก็คลองขวัญข้าวไม่ให้ใครเลย สำคัญมากเลยนะคะที่รับเล็บแมวเนี่ยสำคัญจริงๆเลยพอเอาของใหม่มาให้ปุ๊บนะโอ้เขารับกันใหญ่เลยนะคะ มาไม่ครบซื้อมาไม่ครบ เดี๋ยวค่อยหาซื้อใหม่หรือท่านไหนจะสนับสนุนก็ส่งมาได้นะคะที่รับเล็บนะคะส่งมา ให้กับน้องๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะอ่ะลิเออลูกลิขึ้นนะลูก ห้องนี้ยังไม่ได้ <laughs> ห้องนี้ยังไม่ได้ลูกไม่ครบ ห้องนี้ไม่ได้ ห้อง ห้องพี่แซมก็ยังไม่พอห้องเด็กน้อยก็ยังไม่มี ไม่ครบ ไม่ครบลูกไม่ครบ <laughs> ทำหน้าสลอนกันหมดเลยไม่ครบลูก เดี๋ยวค่อยเอามาใหม่นะ เออเดี๋ยวพวกหนูค่อยเอานะลูกนะ รู้ไหม โอ้ยทำหน้าสลอนกันใหญ่เลย เออโอ้โหกีวี่ กีวี่คลองเลยเหรอลูก เออขวัญข้าวก็คลองเลย ไม่ให้ใครเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเขาก็แบ่งกันนั่นแหละ เดี๋ยวก็เบื่อแล้วก็ลงลงแล้วก็แบ่งกันนะคะ เออขวัญข้าวไม่ต้องนี่เราไปทางโน้นไปลูกป่ะ อึ๊บขวัญข้าวไปทางโน้น อืมอยู่กำแพงเลยนะลูกเนาะจะได้ไม่ต้องเจอใคร เอ้ย ลูกเยอะก็อย่างนี้แหละ อืม นอนสบายเลยกีวี่อ่ะ <laughs> กีวี่ทำหมันแล้วจะอ้วนเดี๋ยวไว้ให้ให้อ่า ครบสักเจ็ดวันก่อนนะคะไม่งั้นจะให้เขานั่งรถนะกีวี่นะ โอ้โหวี่วี่วี่หล่อจังเลยเดี๋ยวให้เขาครบสักเจ็ดวันก่อน ค่อยเขานั่งรถ นะ นะอือหือ สุดหล่อของแม่คือกีวี่เนี่ยหล่อจริงๆเลยทำหมันแล้วยังจะอ้วนนะคะ อืม พิเศษก็เหมือนกัน ทำหมันแล้วจะอ้วน ใช่ไหมข้าวเจ้าข้าวเจ้าไม่มีเล่นเลยเหรอลูก ข้าวเจ้าไม่มีเล่นเลยเหรอ อ้าว ตัวนี้ใครคลอง ไม่มีใครสนใจเลย อันนี้ไม่มีใครเล่น เพราะเมื่อกี้ไอ้เจ้าเพชรเล่นอยู่ ดมกลิ่นนะลูกมันไม่มีละ ไม่มีกลิ่นนะลูกเอาออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวหลงกลืนเข้าไปถุง ถุงที่ใส่กัญชาแมวนะคะ อ้าว อ้าวไม่มีใครเอาแล้วอันนี้ เดี๋ยวก็ทยอยกันมารับเล็บแหละนะคะเดี๋ยวทยอยกัน ก็ส่วนเดี๋ยวห้องทางโน้นเดี๋ยวค่อยหามาใหม่นะคะ ทางโน้นมองกันใหญ่เลยไม่มีที่รับเล็บ <laughs> สบายเลยกีวี่ เดี๋ยวพวกหนูค่อยเอานะลูกนะเด็กๆโรตีค่อยเอานะลูกนะคนเก่งนะครับลูก เดี๋ยวค่อยเอานะครับเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้ใหม่นะ